สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูดวงด้วย ไพ่ยิปซีกันค่ะ ในหัวข้อที่ว่า พรอันใดที่คุณกำลังจะได้รับ ในเร็วๆนี้นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนค่ะ หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง และก็ คลิปต่างๆไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะมี ไพ่เลือก 3 กลุ่มนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำหอม ในขวดแบบต่างๆนะคะ น่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้เลือกกันค่ะ ก็จะมี กลุ่มที่1นะคะ กลุ่มที่2 และก็กลุ่มที่3 1 2 และก็3 อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ จากซ้ายไปขวานะคะ เป็น ขวดน้ำหอมนะคะ เลือกกลุ่มที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ แล้วเราไปดูคำทำนายกันค่ะว่า ในเร็วๆนี้นะคะ พรอันใดที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือกัน นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะให้เวลานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆนะคะ 10 วินาทีนะคะ ในการเลือก ขวดน้ำหอมที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆน่าจะเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ 2 กลุ่มไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกลุ่ม ขวดนี้กันนะคะ กันก่อนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเก็บ2กลุ่มไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ในกลุ่ม ที่เลือกน้ำหอมขวดนี้กันนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกน้ำหอมขวดนี้กันค่ะ ใบแรกเพื่อนๆได้ King of Pentacles ใบที่สองเพื่อนๆได้ Justice และใบที่สามเพื่อนๆได้ The Magician พรที่เพื่อนๆที่เลือกน้ำหอม ขวดนี้กำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ใบแรกเลยคือเรื่องการเงินค่ะ การเงินที่ดีขึ้นมากๆ หรือว่ากำลังจะมีคนนำโอกาสดีๆทางด้านการเงินมาให้เพื่อนๆค่ะ หรือว่าอาจจะได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีๆจากเจ้านาย หรือว่าคนที่มีตำแหน่งมียศตำแหน่งที่ดีกว่าเพื่อนๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งคือเพื่อนๆอาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานะในที่ทำงาน หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวก็คือจะมีฐานะทางการเงินของกิจการนะคะ ที่ดีขึ้น คือมั่นคงขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ justice เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องใดๆก็ตามที่เพื่อนๆกำลังมีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งกับใครก็ตามเรื่องใดก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในกระบวนการกฎหมายหรือไม่หรือว่าเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันทั่วๆไปอะค่ะ เพื่อนๆได้รับการตัดสินที่ยุติธรรม ที่เป็นไปตามความจริง เป็นความยุติธรรมที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้ทำไว้ เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในกระบวนการกฎหมาย หรือว่าเป็นแค่แบบเรื่องในที่ทำงาน เรื่องในชีวิตประจำวัน อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ The Magician เพื่อนๆที่ทำงานประจำที่อยากได้งานใหม่ ก็อาจจะได้งานใหม่ในเร็ววันนี้นะคะ แล้วก็คนที่มีกิจการส่วนตัว ก็อาจจะได้ขยายสาขาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ หรือได้เริ่มทำกิจการใหม่ๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เริ่มต้นทำกิจการก็จะได้เริ่มทำกิจการใหม่ๆ หรือว่าเคยมีอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะแตกไปทำในกิจการประเภทใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่ม ขวดน้ำหอมกลุ่มแรกนะคะ ขวดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตไปที่ขวดที่2กันเลยค่ะ ขอเก็บกลุ่มนี้นะคะ เรามาดูกลุ่มที่2ขวดนี้กันค่ะ เพื่อนๆได้ Queen of Cups Three of Pentacles และ Eight of Pentacles ค่ะ พรที่เพื่อนๆจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งแรกเลย Queen of Cups ไม่ว่าจะเป็น อยู่ในเพศไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเพศใดๆก็ตามอะค่ะ เพื่อนๆจะมี ความดูดีขึ้น มีความสวย ความงาม ความหล่อ ความ เหมือน มีลักษณะท่าทางบุคลิกที่งดงามขึ้น ดูดีขึ้น เป็นที่รักของคนที่อยู่รอบข้างนะคะ แล้วก็เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจ อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความรักให้กับคนอื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จิตใจดีด้วยนะคะ ก็จะเป็นที่รักในหมู่เพื่อนฝูง คนรอบข้าง ญาติพี่น้อง ในที่ทำงาน เพื่อนๆจะเป็นที่รัก และเป็นคนที่ดูดี ดูสวยงาม ดูหล่อ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ก็จะดูดีในแบบของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ พอนั้นก็คืออาจจะได้เริ่มลงทุนทำกิจการหรือได้หุ้นส่วน ดีๆ ได้ที่ปรึกษาดีๆ ได้เพื่อนดีๆมาให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำที่ดีๆให้กับเพื่อนๆ และอาจจะได้เริ่มต้นทำกิจการอะไรด้วยนะคะ เริ่มต้นกิจการที่มีหุ้นส่วนดีๆเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็ Ace of Pentacles การได้เริ่มต้นทำสิ่ง ที่เพื่อนๆอยากทำ การลงทุน ที่มาจากใบที่2ก็ได้นะคะ การลงทุนกิจการส่วนตัว ถ้าเป็นงานประจำก็คือได้ทำงาน ที่เพื่อนๆอยากทำ คือได้ทำในสิ่งที่เพื่อนๆอยากทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่ากิจกรรมใดๆที่เพื่อนอยากจะทำ การลงทุนใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่อง การเงินค่ะ การลงทุน การหาเงินช่องทางใหม่ๆ ได้เริ่มต้นธุรกิจกิจการใหม่ๆ ได้เริ่มต้นช่องทางการทำรายได้ใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้าง ดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น แล้วก็ดูสวยในเพศสภาพของเพื่อนๆนะคะ โอเค แล้วก็กลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาดูกลุ่มที่3กันเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บกลุ่มนี้นะคะ เรามาดูกลุ่มที่3กันค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่3นะคะ ใบแรก The World ค่ะ ใบที่2เพื่อนๆได้ The Hermit ใบที่3เพื่อนๆได้ Ten of Pentacles พรข้อแรกนะคะ คือความสุขค่ะ ความสุข ความสบายใจ การได้ทำ การได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เพื่อนๆอยากไป ที่เพื่อนๆไป แล้วมีความสุข มีความสุขในสิ่งที่เพื่อนๆทำ อาจจะอยู่บ้านได้ทำในสิ่งที่ชอบ ในพื้นที่ส่วนตัว มีความสุข ตามอัตภาพนะคะ แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะทำ อยากจะมี อาจจะได้เดินทางไกล ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆ นี่คือพรประการแรก ประการที่2 The Hermit เพื่อนๆอาจจะได้ไปทำบุญ ได้รู้จักกับคนดีๆ คนที่มีศีลธรรม คนที่แบบ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นเพื่อนที่ดี แนะนำในสิ่งที่ดี เป็นคนดีๆ มีศีลธรรม เข้ามาในชีวิต มาช่วยแนะนำทางที่ดี แนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆมีโอกาสจะได้ไปทำบุญ ไปวัด ไปถือศีลด้วยนะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles ฐานะทางการเงินของเพื่อนๆจะขยับขึ้น ดีขึ้น อย่างมากค่ะ Ten of Pentacles นี่ดีขึ้นมากค่ะ แล้วก็ไม่ว่าตอนนี้จะแบบจะอยู่ในลักษณะไหนนะคะ ก็จะแบบจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประจำหรือว่ากิจการส่วนตัวก็หมายถึงว่าถ้าเป็นเงินเดือนประจำก็หมายถึงว่าอาจจะเก็บเงินได้มากขึ้น ได้ขึ้นเงินเดือน ได้งานใหม่ที่เงินเดือนดีขึ้น ถ้าเป็นกิจการส่วนตัวก็คือจะมีกำไรมากขึ้นได้ขยายกิจการ มีผลกำไรเพิ่มมากขึ้นจากหลายๆทาง หลายๆสาขาอะไรประมาณนี้นะคะ และก็ทั้งหมดนี้ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ 3 กลุ่ม ในหัวข้อที่ว่าพรอันใดที่เพื่อนจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ใหม่ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใครมีอะไรอยากบอกพี่หมอนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ พี่หมอจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์ค่ะแล้วก็จะถ้าใครอยากให้ทำหัวข้อไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครมีอะไรอยากจะบอกอยากจะคุย อยากจะคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วก็เรามาพบกันในคลิปต่อๆไปในช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ เราจะได้มาพบกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ